ได้อะไรครับ ได้อะไรครับ วันนี้อากาศหนาวครับผม น้ำจะท่วมแล้วนะครับผม อ้าวให้ใส่หมวกก็ไม่ยอมใส่เออโอ้ยเดี๋ยวก็ได้ตก นั่งดีๆ นั่งดีๆครับ มิลเนอร์อายุสิบเดือนแล้วนะครับ สิบเดือนเต็ม นั่งดีๆ มินเนอร์ มินเนอร์ มินเนอร์ครับ สวัสดีครับ มินเนอร์ครับ มินเนอร์อายุ สิบเดือนแล้วนะครับ หันมาลูก เออ นั่งดีๆได้ไหม นั่งดีๆได้ไหม ถ้าปากหมูดู นะ เห็นไหม บู อาบู บูดูดิ อาบู ทำปากหมู ไม่อมไม่อม ไม่อมทำปากหมู อันทุกครับ ฟันออกกี่ซี่แล้วฟันออกสามซี่จะมีอีกซี่หนึ่งก็จะออกแล้ว ออกแล้วโผล่ออกมาแล้วค่ะ ตอนนี้ดื้อมากมินเนอร์ดื้อมากนะ เห็นไหมดื้อ คลานเร็วมาก อันนี้เสื้อยายซื้อให้นะคะ ยายเข้าไปสุรินทร์ไปในเมืองมา มาซื้อมาฝากเซเว่นอีเลฟเว่น น้องเทค น้องเทค จุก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  จุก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  มินนะครับ มินนะครับผม มินเนอร์ดื้อ มินเนอร์ดื้อ ใครดื้อ มินเนอร์ดื้อเหรอ ก็ท้องเสียมาสี่วันค่ะ ครั้งละ เออห้าถึงสิบครั้ง สี่วันก็ตัวเหลือแค่นี้ค่ะ เห็นบอกว่าเด็กมันจะ ยืนจะเดินอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ของภาษาเขมร ค่ะ บ๊ายบาย เย้ ดูจำ
นั่งดีๆตรงๆตรงๆลุกเองเออ โอ้ยเลยน้ำลายอีก เช็ดน้ำลายหน่อย เช็ดน้ำลายหน่อยครับ งะ ทำปากหมูหน่อยเดี๋ยว เนี่ย ปากหมูยัง หมูหน่อย ปากหมูหน่อยเร็วอืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวปากหมู ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะอ่ะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะอ่ะตบมือแปะแปะ เย้ สิบเดือนอันนั้นเข้าสิบเดือนนะครับ ฉีดวัคซีนไม่ไม่ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะทุกครั้งฉีดวัคซีนแล้วจะต้องไม่สบายรอบนี้ไม่เป็นไรค่ะ สบายดีอดทนแข็งแรง Milner ดูแล้วน้ำหนักลดนะคะเพราะว่าเขาท้องเสียมาสี่วัน เขาบอกว่าเด็กจะยืดตัว <laughs> ทำปากหมูแล้วอู้ อู้ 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 โอ้เออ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  เออ เอา เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายตบมือแปะแปะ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  บายครับ